OPPO อินเดียเผยตัวเลือกสี Reno 13 Series มีให้เลือกรุ่นละ 2 สี ก่อนหน้านี้ไม่นาน OPPO ประเทศมาเลเซีย ได้เริ่มเปิด Pre-order Reno 13F Reno 13 และ Reno 13 Pro ไปแล้วนะครับ ล่าสุดที่อินเดียก็มีความเคลื่อนไหวการเผยโฉม ตัวเครื่องในสีสันต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์แล้วครับ โดยในเว็บไซต์ของ OPPO และ Flipkart ที่อินเดียได้เผยสีเครื่อง Reno 13 และ Reno 13 Pro ที่มีด้วยกัน 2 รุ่นคือ Reno 13 มีสี Ivory White และ Luminous Reno 13 Pro มีสี Mist Lavender Graphite Grey สำหรับสี Luminous Blue ของ Reno 13 จะเป็นสี Exclusive ที่ดีไซน์มาเพื่อการตลาดในอินเดีย โดยมีเอฟเฟกต์ที่เปล่งประกายออกมาจากฐานกล้องหลัง ซึ่ง OPPO บอกว่าเอฟเฟกต์เรืองแสงนี้ทำได้โดยการพิมพ์ Offset และการเคลือบสะท้อนแสง ขณะที่รุ่น Pro จะเหมือนกับโมเดลในจีน ที่เปิดตัวเมื่อเดือนพฤศ